วันนี้
ค่ะ
พูดถึงงานหน่อยค่ะมาเดินแบบเก๋
ค่ะวันนี้นะคะก็มางานเปิดตัวนะคะของทาง Caviar นะคะก็ได้เปิดตัวที่ทำกับiPhone นะคะเป็น edition ที่ค่อนข้างที่จะแบบลงตัวสำหรับเกรซนะรู้สึกว่ามัน luxury แล้วก็มีความแฟชั่นแล้วก็มีความแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะในเทคโนโลยีอะค่ะมันเหมือน 3 อย่างรวมกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ perfect น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าเป็นสาย gadget แล้วก็มีความ luxury แล้วก็แฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆสำหรับคิดว่าตัวเองเหมาะกับเกรซยังไงบ้างส่วนตัว
แกชอบในความที่มันเป็น limited พอได้ยินอะไรที่มันเป็น limited นิดนึงอะเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันต้องมีเราต้องเป็นหนึ่งใน 99 นั้นอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นเพราะว่าเขาผลิตมาแค่ 99 เครื่องเองค่ะใช่
อย่างรุ่นที่เราถือคือรุ่นอะไรนะคะ
ของเกรซที่ถือเป็น Golden Rose ค่ะใช่ก็ทำจากทองคำ 24K อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นหนังลูกวัวสีขาวด้านในใช่ก็ฮารุฮารา Luxury
อย่างเกรซเองอะค่ะสนใจรุ่นไหนไหม
Golden Rose
อะไรนะความจริงก็สนใจทุกรุ่นแต่ว่าก็คือไหวแค่ไหนก็แค่นั้น <chuckles> อะไรอย่างงี้
ค่ะ 99เครื่องอาจจะจับจองต้องรีบนิดนึงเนาะค่ะ
อาจจะต้องรีบแล้วหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
อยากได้เลขอะไรอ่ะมี 99เครื่องอยากได้เลขอะไร
อะไรนะคะ อยากได้เลขอะไร อุ๊ย ขอคิดแป๊บนึงได้ไหม อาจจะเป็นเลข10ละกัน เลข10เป็นเลขวันเกิด
เออ
10วันเกิดไปเลย งวดหน้าใบเวอร์
เอออ่ะ
นะ
<laughs> เอาบอกคนที่แบบต้องรีบจับจองสักนิดนึงละกันค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะ กับตัวนี้นะคะ ตัว Caviar นะคะ เป็น Royal Gift เหมาะให้กับซื้อ เหมาะเป็น ซื้อของขวัญให้กับตัวเอง หรือว่าจะซื้อให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะคะ
อ่ะค่ะช่วง
ของขวัญดีๆในโอกาสพิเศษค่ะ
ค่ะพูดถึงช่วงนี้ค่ะทำหลายอย่าง
ใช่
เออ
ช่วงนี้ทำหลายอย่างนิดนึงนะคะ ก็ทั้งร้องเพลงด้วยนะคะ แล้วก็เดินสายโปรโมทอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเป็นครูสอนออกกำลังกายเมื่อวานนี้ที่สวนลุม ส่วนวันนี้ก็มารับบทเดินแบบที่นี่
แบบ
Embassy ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวติดตามกัน
<laughs>
ว่าจะทำอะไร
มีความสับสนในตัวเองบ้างไหมคะ
สับสนแต่ก็สนุกดีค่ะ เราก็ได้ทำหลายโหมดไงด้วยความที่แบบว่าเราก็รู้สึกว่าสนุก enjoy กับทุกๆงาน ก็ต้องขอบคุณทุกๆงานที่แบบว่าไว้ใจให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆโหมดก็แล้วแต่จะเป็นโหมดไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานลูกศิษย์เยอะไหมเมื่อ
ใช่ อะไรนะคะ
ว่าลูกศิษย์เยอะไหม
วานลูกศิษย์เยอะป่ะ
วันนี้เมื่อวานลูกศิษย์เยอะมากแล้วลูกศิษย์คือแบบต้องยกมือไหว้ทุกคนหมายถึงฉันยกมือไหว้เขา
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งนั้น
เออ
ก็เป็น target ของเราในวันในส่วนของเมื่อวานนี้ก็เรียกเขาว่าพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
มีท่าพิเศษไปสอน
มีก็เป็นท่าพิเศษเป็น edition พิเศษเพราะว่าสำหรับแบบทุกๆคนที่เป็นสายฟิต
เออ
คือท่าของตัวเพลง Heart Rate เนี่ยมันก็จะเป็นท่าที่แบบเหมือน feel แบบสนุกสนานเป็นท่าออกกำลังกายแล้วแหละแต่ว่าอาจจะยังแบบแอโรบิกไม่มากพอแล้วก็ใส่ความแอโรบิกเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าพี่ๆเพื่อนๆเขาเต้นตามกันได้แบบที่เขาแบบยังไหวกันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าเตรียมตัวไม่นาน
เตรียมตัวแค่2วันเองค่ะความจริงแล้วในเรื่องของท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ตารางที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ระหว่างเพลง
นะคะ
เวอร์ชันปกติ
เพลงแรกกับเพลงที่สองมันต่างกันยังไง
เพลงแรกคือเพลง
สองเวอร์ชันใช่ไหมลูก
อ๋อในเวอร์ชัน original ใช่ไหมคะกับเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็เป็นเวอร์ชันอย่างเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยที่ทำเป็น remix เนี่ยก็จะมีความแบบโจ๊ะโจ๊ะนิดนึงก็จะมีความสนุกเข้าถึงง่าย beat ก็จะเร็วขึ้นมันก็จะทำให้เราบิวสำหรับการเต้นออกกำลังกายได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะส่วนในเวอร์ชันที่เป็นของ original ของเกรซก็จะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักสดใสแบบออกกำลังกายอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แต่ภาพที่ออกมาก็คือม่วนจอยเนาะ
ม่วนจอยสุดๆกระโดดอะไรแบบรู้ตัวอีกทีคือเหนื่อยมากตอนแบบตอนสอนเสร็จคือแบบโอ้โหนี่เขาต้องขนาดนี้กันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะความฝันของเราในวัยเด็กวันนี้ก็ได้แบบ
เออ ค่ะ
complete ละอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีความเตรียมตัวไหมว่าเออมันต้องเต้นไปพูดไปต้องแบบว่าเออจะพูดยังไงเออ
เตรียมตัวอยู่เหมือนกันแต่สิ่งที่กลัวคือไม่อยากหอบออกไมค์จนมันเสียงดังจนเกินไปเดี๋ยวแบบว่าเพื่อนๆข้างหน้าจะแบบมันจะเหนื่อยกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ค่ะเออ
คือเราต้องบิวอ่ะคือนอกจากเราต้องจำท่าเต้นแล้วที่เป็นท่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องบิวทุกคนให้แบบว่ามีพลังสู้ไปกันกับเราเลยเหมือนบางคนจะ
อืม
energy drop แล้วสักรอบสุดท้ายอะไรเงี้ยเราต้องฮึบให้เขาแบบสู้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หลายคนถามว่าเกรซกาญจน์เกล้าเป็นอะไรได้บ้าง
แบบนั้น ก็เป็นได้ทุกอย่าง เพราะว่าอะไรเพราะว่า money เท่านั้นที่ knock everything
เออเต็งอันนี้หลายคนบอกว่าทำงานร้อนเงินเกรซกาญจน์เกล้าทำงานเพราะ
คือความจริงก็ร้อนเงินนั่นแหละ ไม่รู้จะไปทางไหนละเอาจริงๆแล้วก็คือร้อนเงินแต่ไม่หรอก
เออเออ
มันเป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ทำมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ลองคิดดูว่าแบบทุกวันนี้ยังดีใจที่ได้มีโอกาสทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลองนึกถึงวันที่แบบถ้าไม่มีใครแบบจ้างทำงานแล้วก็ยังแบบมีความแบบเหงานะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ยังดีใจที่แบบยังมีอะไรที่เข้ามาให้เราได้ทำได้พิสูจน์ตัวเองอยู่เรื่อยๆเหมือนทางค่ายเพลงก็ยังได้พิสูจน์ให้บทพิสูจน์ให้เราได้เป็นครูสอนแอโรบิกอย่างเงี้ยนึกออกปะกลางสวนลุมแบบไม่มีการซ้อมอะไรเลยทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมอืมอืม เออ เออ เออ
ก็ไปวัดใจกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆปีก่อนๆอ่ะช่วงตั้งแต่เด็กๆเนี้ยเป็นนักแสดงมาโดยตลอดตั้งแต่ผันตัวเป็นนักร้องเหมือนเรามีเว่ลาได้ทำอะไรเยอะขึ้น
ใช ใช่เหมือนพอเราได้เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะเหมือนงดรับละครไป1ปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนได้
ค่ะ
refresh ขึ้นหมายถึงว่าได้ทำงานอะไรที่เราสามารถที่จะเลือกได้เลือกได้ในที่นี้คือเลือกที่จะเสี่ยงเองด้วยนะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าทำงานนู้นงานนี้ไม่ทำคืองานทุกอย่างมาทำหมดค่ะแม้กระทั่งงาน create content อะไรอย่างเงี้ยแกก็จะชอบทำวิดีโอทำ reels คลิปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ทำหมดเพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองจริงๆเราได้เป็นตัวเองคือด้วยความที่พอเราเล่นละครอะค่ะเราไปเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามีความสุขในงานตรงเนี้ยมันถึงได้ทำได้เยอะๆเพราะทุกงานที่ทำอะมันเป็นตัวเราเองหมด
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันยังมี energy เหลือที่จะแบบทำอะไรดีๆได้อีกหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็รู้สึก
เพราะฉะนั้น
enjoy เพราะฉะนั้นก็ยาวไป
มีอะไรที่อยากทำอีก
จ้าง
อะไรนะคะ
จ้างได้ทุกงานไหมคะ
จ้างได้ทุกงานเลยมาเลยตอนนี้ทำอะไรก็ได้หมดเลยแล้วบทนางแบบก็ได้อะไรก็ได
<laughs> เออ เออ
มีอะไรที่
้
พูดอะไรแล้ว
อยากทำอีกไหม
มีอะไรที่อยากทำอีกไหม
ตั้งไว้
ก็ อาจจะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรในซิงเกิลต่อไป
ก็แสดงว่ามีโปรเจกต์แล้ว <laughs>
มีโปรเจกต์แล้ว ในซิงเกิลต่อไปใช่ค่ะเพราะว่าคนก็จะแบบเหมือนรอชมเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่คนที่ฟังเพลงเกรซจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาก็จะฟัง
เออเออ
cover อะไรเงี้ย
อ่ะ
พอออกมาซิงเกิลแรกเป็นเพลงเร็วเขาก็จะแบบงื้อพอออกเพลงสองเขาก็งื้อเมื่อไหร่จะเป็นเพลงช้าเกรซก็เลย อยากเศร้ามากเหรอคะอยากร้องไห้เหรอหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนี่ยจัดให้แล้วเพลงช้าเพลงต่อไปเพลงที่3ค่ะใช่
น้ำตาเป็นเพชรน้ำตาต้องเป็นเพชรแน่เลย
ใช
เอ้ย่
ร้องไห้สุดๆบอกเลย
แล้วจะมีโอกาสแบบเอาน้องสาวแบบมาแบบ collab กันได้ไหม
เกรซแกรนหลายคนอยากเห็นเกรซแกรนค่ะ
อ๋อมีแน่นอน มีแน่นอนได้เห็นเกรซแกรนด์แน่นอนค่ะแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูรอชมกันค่ะ
เออ จากขอบคุณค่ะคุณเก
ค่ะ
ขออีกคำถามหนึ่งได้ไหม
รซ มีคำถาม
ได้ได้ได้
เห็นว่าได้สัมภาษณ์มาเคยติดยานอนหลับมาปีเลยเหรอ
ใช่เอาจริงๆแล้วไม่ได้ถึงเคยเหมือนไม่ได้ถึงขั้นแบบ ติดแบบติดหรอกค่ะแต่แค่รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่ทำงานแล้วเครียดแล้วก็ จริงจังแล้วก็ทำงานทุกๆอย่างแบบจริงจังแล้วก็เป็นคนชอบคิดงานตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าแบบหลายๆคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะว่าพอเกรซทำธุรกิจตัวเนี้ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ gummy มันเป็นช่วยเรื่องแบบให้หลับง่ายให้ calm down เราลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นคือไม่ได้ถึงขั้นติดยานอนหลับแต่ว่าก็จะใช้ยานอนหลับเวลาที่เราจำเป็นจะต้องใช้อย่างเช่นว่าสมมุติเราเสร็จงานดึกตี 2พรุ่งนี้เช้าต้องตื่น7โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากอาจจะต้องพึ่งยานอนหลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเนี้ยพอแบบพอมีวิตามิน gummy ของตัวเองก็ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าสาเหตุเริ่มต้นของการใช้ยามันคือความเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ
มันไม่ได้ถึงขั้นความเครียดอะค่ะแต่มันเป็นเหมือนเราเครียดโดยไม่รู้ตัวในเวลาที่เราทำงานหรือเวลาที่เราแบบต่อให้เราจะทำอะไรที่มีความสุขแต่เราทำในตอนกลางคืนน่ะ เป็นเวลาที่ร่างกายต้องได้รับการพักผ่อนร่างกายสติเป็นเครียดแล้วกรดก็จะออกแล้วระบบต่างๆมันทำงานหนักเกินไปอะมันก็ไม่ดีนึกออกเปล่านั่นแหละก็เลยเหมือนว่าพยายามปรับ balance ของตัวเองให้ทำงานได้แล้วเสร็จเร็วขึ้นให้แบบว่าพยายามอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นใช่
พี่เกทำหลายอย่างมากเลยอะแบ่งเวลายังไงแต่ละอย่าง
ใช่ มันเป็น auto อะค่ะมันเหมือนมันไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะต้องแบ่งเวลาค่ะคืออันไหนเสร็จก็ทำอันนั้นอันนั้นเสร็จก็ทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทั้งร้องเพลงด้วยแล้วก็ตอนนี้มีทำธุรกิจตัวใหม่ที่เป็นวิตามิน gummy ก็ลองลุยค่ะลุยไปด้วยกันเดี๋ยวก็จะทำอะไรออกมาอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
จ้ะโอเคขอบคุณค่ะ insert
สนุกสนาน ค่ะ
อินเสิร์ตนะคะ